ลดหลุดโลกหลุดราคา กับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ชั้นนำราคาถูกที่สุดในรอบปี พบกับงานฉลองครบรอบ 12 ปี สหพัฒน์ทีวีสาขาชลบุรี วันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2567 โปรหลุดโลกลดทะลุอวกาศ คุ้มที่ 1 ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในงาน ลดราคาสูงสุดถึง 60%คุ้มที่ 2 ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า รับสิทธิ์ชิงโชครถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อีกมากมาย ลุ้นง่ายกว่าซื้อหวย คุ้มที่ 3 ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในงาน รับโค้ดส่วนลดทันที ซื้อปุ๊บลดปั๊บ ไม่ต้องรอ คุ้มที่ 4 ผ่อน 0% นานสูงสุด 24 เดือน รับเงินคืนสูงสุด 35,000 บาท กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ คุ้มที่ 5 แจกตุ๊กตาหมีอินเทรนด์ตลอดช่วงจัดงาน ขนตุ๊กตามาแจกเพียบ พบกับเด็กแดน การแสดงของเด็กนักเรียนในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ที่มาร่วมร้องร่วมเต้น โชว์ความน่ารักความสดใสบนเวที ในวันเสาร์ที่ 2 และวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม มาชมความน่ารักของเด็กๆกันนะครับ สินค้านาทีทองถูกถูกถูกกับเครื่องใช้ไฟฟ้าลดราคาขายต่ำกว่าทุน คืนกำไรให้ลูกค้า มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดัง มีมาตรฐาน ราคาถูก มีบริการหลังการขาย ให้สหพัฒน์ทีวีดูแลคุณ โปรโมชั่นดีที่สุดในรอบปี วันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2567 นี้เท่านั้น ถ้าถูกใจแจกต่อไปไม่มียั้ง ลดหลุดโลกกันไปเลย